เป็นพุทธเจ้าเลยเป็นฝอฝอนี่แปลว่าผู้รู้ทุกคนเลยกูรูทุกคนเลยมาถึงภูเขาเนี่ยภูเขาที่เห็นเนี่ยภูเขาดอยสุเทพเนี่ยคือว่าแสดงว่าใครไม่รู้นี่เขาไม่ค่อยมาเท่าไหร่ผู้รู้ทั้งนั้นเลยที่มาที่นี่ฝอไหลสันแม่ของชื่อเราต้องมีอะไรนะมีชื่อร้านชื่อตำแหน่งชื่อบริษัทชื่ออะไรเราเอ่อเราไปไหนเขาว่าอยู่ไหนอยู่ตำแหน่งไหนทำงานอะไรโอ้ยไม่มีไม่มีชื่อไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรนะเขาเรียกว่าไม่มีแบรนด์ไม่มีอะไรเนี่ยจะไปสตาร์บัคไปปตทไปนะมันเซเว่นมันต้องมีต้องมีอะไรนะสร้างแบรนด์ตัวเองเลยไปตั้งชื่อวัดอะไรตัวเองเลยเนี่ยโอเคมีชื่อบริษัทชื่อวัดชื่ออะไรเสร็จแล้วก็ต้องมีอะไรในนามบัตรชื่อเราจะต้องใส่ไหม
ใส่
มันต้องใส่สิชื่อวัดชื่ออะไรต่อไปก็ชื่อเราชื่อตัวเราอ่าพอมีชื่อเราปุ๊บเมื่อก่อนเนี่ยอ่ามันต้องอะไรนะส่งจดหมายต้องใช้อะไรนะนกพิราบใช่ไหมมัดขาอ่าเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องละมันมีอะไรนะอีเมลแล้วมีไลน์มีเฟซอะไรอ๋อเราก็ต้องเอาใส่บ้างเราจะมาเลี้ยงนกพิราบแล้วก็มัดขาแล้วก็ปล่อยไว้อยากจะจีบใครสักคนเอาใส่เขียนจดหมายรักไปโอ้โหมันไม่ทันกันเลยเดี๋ยวใส่จดหมายไลน์ไปป๊บติ้งตองเปิดดูโอ้โหอันนี้จดหมายรักมาแล้วหรือว่าอะไรว่าไปนะอันนี้เบอร์โทรติดต่อเนี่ยเดี๋ยวนี้คนเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยมีกี่เครื่อง
สอง
สองเครื่องแต่มามากกว่าสองเครื่องก็มีนะใครมีสามเครื่องบ้างครูบาแก้ววันนั้นมานี่มีสามแก้วโน่นอันนั้นงานยุ่งเลยมีสามเครื่องเนี่ยที่มีสามเครื่องนี่อะไรนะคนเรียนตัวเลขเยอะนี่ก็ปวดหัวเยอะเหมือนกันเพราะอะไรเปลี่ยนเบอร์บ่อย <laughs> เพราะอะไรโทรศัพท์นี่เจ้านี่บอกว่าไม่ดีอ่าเปลี่ยนเบอร์อ้าวไม่ดีโอ้ธุรกิจเราคนติดต่อเบอร์นั้นอ่าไงเบอร์นั้นก็เก็บไว้อยู่เพราะอย่าไปเปลี่ยนเบอร์อ่าคนนั้นก็เออเบอร์นี้ไม่ดีเอาไม่ดีก็เปลี่ยนเบอร์เอาไปมาสามเบอร์สามสามเครื่องเลยเป็นงี้ไหม
เก็บเก็บไม่ได้ค่ะนะคะเบอร์ที่ไม่ดีห้ามเก็บ
ห้ามเก็บเลยต้องทิ้งเลยนะแต่บางคนก็ยังยังเก็บไว้อยู่อ่ะมีไหม
มันมันเบอร์ไม่ดีก็จะเก็บไว้ทำไมคะมันก็ยังมีอิทธิพลในตัวเลข
นั่นแหละ ใช่ใช่ถูกแล้วนี่อะไรไงมันมียังมีอิทธิพลยังไงบางคนเนี่ยยังมันมันมันใช้มาสิบปีแล้วใช้ตั้งแต่โทรศัพท์อะไรนะเขาวางโทรศัพท์ตามถนนอ่ะโทรศัพท์นาทีละสามบาทหรือว่าอะไรเนี่ยบางคนมันมันเก็บมาแบบจนแบบมันรู้รู้อยู่ไม่ดีแต่มันไม่ยอมเปลี่ยนอ่ะรู้สึกไหมมีไหม
เข้าใจ
มันเออเขา
มันต้องใช้มันต้องอะไรอย่างนั้นจำเป็น
เออเพราะว่ามีทั้งคนติดต่อเป็นสิบสิบปีแล้วอย่างเงี้ยใครเคยใช้มือถือ
เก็บเบอร์ไว้ก็ต้องเสียค่าบริการ
เก็บเบอร์ไว้มันก็จะเป็นแบบว่า
ที่เราใช้
ต้องเสียค่าบริการ
อ๋อมันไม่ได้เกี่ยวกับค่าบริการมันเกี่ยวกับความหมายของตัวเลขพลัง
พลังพลัง พลังของตัวเลขที่คลื่นมันทำไมเราต้องเหนื่อยทำไม
เอาเอาทองไปติดเอาทองไปติด
ไม่ได้ไม่ได้
เอาทองปิดอ่ะเอาทองปิดอ่ะ
เดี๋ยวนี้ถ้าเก็บเบอร์ไว้
ในบ้าน ในบ้านไม่ได้
เก็บเบอร์ไว้แล้วไม่เสียค่าบริการเขาก็เรียกคืนมา
เป็นยกเลิกใช้หมด
ยกเลิก
ยกยกเลิกใช้ให้คนอื่นไปใช้ต่อให้เขามีมีวิบากกรรมต่อ
ปิดไปเลยอะไรเบอร์นั้นปิดไปเลย
ใช่
แต่ถ้าเราเก็บไว้
โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวเบอร์โทรมือถือเดี๋ยวเราคุยกันตอนเย็นนะอ่าโอเคมีมือถือ
เรา เราก็ไม่ต้องเสียค่าบริการ
อันนี้
มีอีเมลมีไลน์ และมีอะไรที่อยู่สำคัญไหม
ก็ไม่ใช่ บริการไปเลย
อ่าถ้าไม่มีที่อยู่นี่ปุ๊บนี่แสดงว่าคนเนี่ยไม่ยังไม่มีบ้านไม่มีอะไรทำให้มีไม่มีความน่าเชื่อถือสมมติเรามาขายประกันขายอะไรปุ๊บเนี่ยเขาจะติดต่อเราอ่ะไม่มีที่อยู่เอามันลอยๆเขาก็สงสัยว่าอันนี้มันเป็นของเถื่อนหรือเปล่ามีอันนี้เปล่าเดี๋ยวเนี่ยยุค สองพัน ปีไปเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องดูอะไรนะกระดาษหนึ่งใบนะแล้วความชำนาญไกด์ก็ต้องมีไหมต้องมีใบห้อยคอโอ้โหนี่ไกด์มีตัวเลขมีอะไรปุ๊บอันนี้เป็นไกด์อันนี้ไม่ใช่ไกด์ไกด์ไกด์เถื่อนไกด์จริงนะอ่าเพราะว่าตำรวจอะไรนะตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยก็จะอยู่เป็นจุดๆอ่าใครพาทัวร์มาปุ๊บแต่ไม่ไม่ห้อยคอไม่อะไรปุ๊บแต่มาโดนหลายหลังตอนหลังเนี่ยเมื่อก่อนตอนปีหนึ่งเก้าเนี่ยมาพาพระทัวร์ไม่จำเป็นต้องมีบัตรไกด์ก็ได้มา <laughs> พาเข้าวัดพระแก้วไปโน่นไปนี่โอ้ทัวร์เกือบทั่วเมืองไทยเมื่อพาพระไต้หวันไปพม่าไปอินเดียแต่ตอนหลังเนี่ย มีคนไต้หวันมาทำบุญที่อะไรอีสานวันนั้นพาไปนครพนม นครพนมหรือว่าใช่นครพนมไปวัดก็อาตมาพอเข้าไปปุ๊บจ่ายตังค์ปุ๊บตำรวจอะไรนะท่องเที่ยวมาเลยอาจารย์มาจากไหนทำอะไรอาตมาก็พอดี พอดีเขาเราเป็นพระจีนเนี่ยเขาก็ไม่เท่าไหร่แต่พอดีมีเด็กคนหนึ่งเป็นลูกสาวของหลวงพ่อหรือว่าหลานอะไรเนี่ยเขามาเป็นคล้ายๆว่าเป็นนักเรียนอยู่เรียนยังไม่จบนะอ่าคือว่ามามันอยากจะฝึกภาษาจีนอ่ามาเขาว่าเอ้ยอันนี้เขาแต่เขาก็ปล่อยนะเขาก็เพราะว่ามันเด็กอายุแค่สิบเจ็ดสิบแปดหรืออะไรก็ฝึกเรียนพอเดินเข้าไปพบยืนกันเป็นกลุ่มอธิบายจงเยงจงเยงจงเยงชี้โน่นชี้นั่นชี้นี่เสร็จแล้วมาละตักตักตักเดินมาละตำรวจเฮ้ยอันนี้มีใบหรือเปล่าเนี่ยไม่มีใบนะห้ามพูดนะบอกโอ้โหตกใจเลยทุกคนอะไรเนี่ยห้ามพูดว่าต้องมีใบไกด์เออถ้าเดินชมเดินอะไรเนี่ยได้แต่ห้ามพูดอธิบายโอ้โห
ห้ามอธิบาย
ห้ามอธิบายใช่ไหมเออเนี่ยห้ามห้ามห้ามเป็นสอดบุญสอดอธิบายปุ๊บเขาจะปรับเลยนะเออแต่พอดีเด็กมันพอเราเป็นทัวร์พระทัวร์นี่ก็เลยก็ปล่อยไปแล้วก็ตอนเราพอเราเราเลยนะเราก็ไม่อธิบายแล้วก็เดินเงียบกันเฉยเฉยพอเข้าไปปุ๊บเฮ้ยมันไม่เห็นเราเลยอ่ะก็อธิบายต่อ <laughs> แต่อย่าให้มันเห็นออกมาก็พยายามเออถ้ามองพอมาเห็นแล้วรู้แล้วไอ้นั้นมันตำรวจแล้วก็ <laughs> ไม่ต้องเดินอ่ะเงียบๆนะห้ามถามกันนะเออนี่แหละบางทีเดี๋ยวนี้อะไรนะอ่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีอะไรนะใบหมอก็ต้องมีใบอะไรอะไรก็ต้องมีใบแม้แต่ช่างพวกซ่อมรถซ่อมอะไรทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวนี้เราเติมตามถูหลังมันต้องมีใบนะความเชี่ยวชาญว่าเราเชี่ยวชาญอะไรอะไรนะความสามารถของเราคืออะไรอะไรอะไรมันมันต้องมีมันต้องทำเดี๋ยวนี้หมอนวดเรามีนวดอะไรบ้างนะหมอนวดเท้าก็ได้แต่พ่อนวดเท้าหมอนวดน้ำมันก็ได้น้ำมันที่จริงที่จริงเมื่อก่อนมันมีไหมมันพอหมอคือว่านวดนวดอะไรใส่ได้ไปหมดแล้วนวดจากกระดูกนวดนวดน้ำมันนวดอะไรได้ไปหมดนวดทงนวดเท้านวดหน้านวดตาจับได้หมดเลยแต่เนี้ยมันเป็นโฟกัสอย่างอย่างหนึ่งใช่ไหมความงามกับความงามทำหน้าก็ทำหน้าอะไรเขาต้องไปสอบใบกระดาษเป็นสิบสิบแผ่นรู้สึกอย่างนั้นไหม นะนี่แหละยุคนี้มันเป็นยุคที่ว่ายุคสองพันเนี่ยมันเป็นยุคอะไรที่ว่าต้องโฟกัสต้องละเอียดต้องชำนาญนะถ้าไม่ชำนาญไปทำอะไรปุ๊บเนี่ย ผิดพลาดมาหรือว่าอะไรมาปุ๊บเนี่ยเนี่ยมันโดยเฉพาะกระดาษหนึ่งใบเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะเออนะ โอเค อ่ามีมีมีแล้วเดี๋ยวนี้อะไรนะอะไรนะที่เราเราไปธนาคารน่ะติ้งตองเอ่อเงินเข้ามาแล้วอะไร คิว อาร์ code ใช่ไหม คิว อาร์ code ของสแกนจ่ายตังค์ใช่ไหมในนามบัตรเนี่ยเดี๋ยวนี้ไอ้พวกร้านค้าอาตมาเห็นแล้วพวกที่อะไรนะ ไอ้ ร้านวัสดุก่อสร้างหรือว่าพวกร้านค้าทั้งหลายเดี๋ยวนี้ในนามบัตรเนี่ยเขาก็ใส่ คิว อาร์ code ด้วยคือว่าอะไรนะ เหมือนเหมือนเหมือนกับอะไรสตังค์อ่ะ
โอนเงิน
โอนตังค์ใช่ไหมเออเนี่ยติ้งตองเออใส่ละเราตอนเลขเลยเนี่ยมันก็ได้ที่จริงถ้าอาตมายังไม่ทันเนี่ยเลยเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปอาตมาไม่ต้องเอาอะไรนะ นำบัตรอะไรเอา Q คิวอาร์
คิว อาร์ code ก็แปะไว้
code อะไรนะก็เราพร้อมเพย์หรือเปล่าอืมพร้อมเพย์ใส่เนี่ยไอ้พร้อมเพย์นี่ถ้าใส่นี่ใส่มุมไหนไม่รู้ว่า ให้เงินเข้าอ่ะ
เป็นทอง
น่าจะต้องใส่ตรงเงินทองเนี่ยอาตมาว่านะเออเอาชื่อเราลางๆหน่อยหรือว่าเอาป้ายใต้หน่อยหรือว่าไงเอาพร้อมเพย์ใส่ไปเลยโอ้โหเงินมันเข้าติ้งตองติ้งตองติ้งตองอย่างยิ้มเลยไม่ต้องไม่ต้องไปฝากธนาคารอะไรแจกนำบัตรไปปุ๊บ อยากจะโอนเงินอยากจะทำบุญไม่ต้องไปไกลหรอกเนี่ยเจอนำบัตรติ้งตองก็ได้ดูรหัสสิบคนมาก็ติ้งตอง ให้อาจารย์สิบเปอร์เซ็นต์อะไรแบบไปเอาอันนี้ไปเรื่องยาวแล้วเดี๋ยว โอเค อันนี้มาละเข้าเรื่องแล้วเข้าเรื่องแล้วไปเข้าเรื่องแล้วโอเค มองเห็นอะไรนะ
เงินเข้าเงินเข้ายูโรหรือเงินเข้าดอลลาร์
อ่ะ
มันก็เป็นรูปีหรือว่าดอลลาร์
เออมีคนคุยโอ้ยเมืองไทยถ้าเป็นบาทเฉยถ้าไปอเมริกาเป็นดอลลาร์นะ โอเคเมื่อกี้ก็เหมือนกันเนี่ยภาษาอังกฤษอ่านว่าไงนะ
Growth
growth แปลว่าอะไร
แปลว่าเติบโตเจริญงอกงาม
เติบโต
อ่าเติมเริมเจริญเติบโตเจริญงอกงามเพราะอาตมาก็แปลไม่ค่อยถูกเหมือนกันอาตมาก็แปลเจริญก้าวหน้าเจริญพัฒนาเลยนะเจริญเติบโตนะก็เนี่ยเราจะได้ภาษาอังกฤษอาตมาจะได้อ่าแล้วตอนเนี้ย
เจริญก้าวหน้า
support
Support
อ่าอาตมาสอนภาษาอังกฤษอาตมานะ support
เออ support
support support แปลว่าอะไรสปอนเซอร์นะ
ใช่
support หรือว่า
ใช่สนับสนุนใช่
ใครเป็นสปอนเซอร์เราใครเป็นอุปถัมภ์เราใครช่วยเหลือเราเราต้องมาใส่ตรงนี้ ตรงเนี้ยถ้าอาตมาไปดูนะอาตมาชอบนะอาตมาจะเจอคนทั้งทั้งบนทั้งล่างทั้งกลางทั้งหมดพนักงานพนักงานก็เจออาตมาเจอพวกพนักงานซัมซุงพนักงานแบงก์พนักงานอะไรนะอ่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยอาตมาเจอโตโยต้าฮอนด้ามีลูกศิษย์เขาเป็นอันนี้ด้วยนะบางทีแล้วก็แปลกนะไอ้บริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยอาตมามาสังเกตดูเขาจะเอาชื่ออะไรนะพนักงานเนี่ยมาไว้ตรง support หมดเลยและบางคนเนี่ยทำงานให้บริษัทเนี่ยเป็นสิบยี่สิบปีก็ยังไม่ออกไปไหนเพราะไม่กล้าออกเพราะอะไรมันก็อยู่แบบบางคนเนี่ยมัน มาแจกนามบัตรเนี่ยบริษัทก็ทำให้ใช่ไหมโอ้แบบก็ดีใจนะไปแจกคนอื่นที่ไหนรู้ไหมว่า
ใช่
ไอ้บริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยเขามีสินแสมีอะไรมาวางนามบัตรให้คุณแล้วคุณเป็นแผนกไหน marketing คุณเป็นแผนกพนักงานคนอะไรก็เขาก็คุณก็จะอยู่ใต้ของเขาเนี่ยแล้วก็ทำเงินทำงานให้เขาเนี่ยคุณมันก็จะออกไปก็ไม่กล้าออกกลัวเลยไม่มีอะไรจะทำกินอะไรเออนี่แหละบางทีเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปไม่เชื่อนะเราไปเจอพวก ขายประกงขายประกันพนักงาน มนุษย์พนักงานทั้งหลายเนี่ยเราไปสังเกตแล้วก็บริษัทใหญ่ๆที่มีชื่อมีแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยเราจะไปสังเกตดูชื่อเขาจะเอาไว้ตรงนี้หมดแสดงแสดงแสดงว่าไอ้นามบัตรเนี่ยมันมีอิทธิพลในบริษัทยักษ์ใหญ่คนนั้นทำไมมันถึงรวยทำไมมันมันเล่นเอาลูกน้องมา มาเป็นอะไรนะ support เราช่วยเหลือเราอุปถัมภ์เรา โอเคอสังหาริมทรัพย์ asset ใช่ไหม
Asset
asset asset นะ asset นี่ภาษาจีนว่าฉายฉานเนี่ยนี่คือสื่อนี่อ่าอ่าอะไรนะเฉินจางอ่าไม่มีคนจีนอยู่นะแต่มาไม่ต้องพูดนะ asset ก็เลย asset สมบัติสมบัตินี่คือว่าทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่าทรัพย์สินอะไรที่ดินบ้านอะไรเนี่ยนะเอ่อถ้าคนเอาชื่อมาไว้ตรงนี้หรือว่ามีรูปไว้ไว้ตรงริมมุมนี้บางทีอาตมาก็เดาไปตามอาตมานี่นะอาตมาเอ่อประสบการณ์อาตมาเยอะไงบางทีเห็นไอ้ลูกอาตมาก็บอกเฮ้ย คุณเนี่ยมีที่ดินเยอะเลยมีบ้านหลายหลังนะอยู่ตรงนู้นตรงนี้ บางทีเขามองหน้าเฮ้ยอาจารย์รู้ได้ไงอ่ะอ่าเราก็เรียนมานะว่าตรงนี้เป็นสมบัติเป็นอสังหาริมทรัพย์บางคนเนี่ยมีบ้านจาการ์ตาด้วยสุราบายาด้วยมีเกาะกะลิมันตันด้วยเป็นสามสี่หลังเวลาอาตมาไปนะเขาเลยเนี่ยบางทีเราดูนามบัตรแป๊บเดียวเรารู้ว่าเขามีบ้านอยู่หลายหลังเนี่ยมันแล้วไม่มีคนอยู่นะอาทิตย์เดือนหนึ่งแล้วก็ให้มีคนไปทำความสะอาดหรือว่ามีอพาร์ตเมนต์อะไรเนี่ยพออาตมาเขารู้ว่าอาตมาจะไปตรงไหนเขาว่าอาจารย์ นิมนต์ไปพักได้เลยนะกุญแจอยู่แม่บ้านเนี่ยนะให้กุญแจแม่บ้านเปิดอาตมาเลยได้สบายเลยนะ <laughs> เนี่ยบางทีเนี่ยรู้ว่าคนอื่นมีบ้านเยอะเนี่ยอาตมาไม่มีใครอยู่อาตมาไปไหนอาตมาก็พักอพาร์ตเมนต์บ้างที่นั่นที่นี่บ้างอ่าบางทีเนี่ยอันเนี้ยถ้าใครไม่มีที่ใครยังไม่มีบ้านอยู่ลองยกมือที่ เออเนี่ยไม่มีบ้านเนี่ยไม่มีที่ไม่มีบ้านเนี่ยเอาชื่อมาไว้ตรงนี้ก็ได้นะใครที่เพราะว่าเรา ยังไม่ไม่มีบ้านมีที่สมมติว่าตอนเนี้ยเราเช่าห้องแถวอยู่ตรงนี้เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่นี้เช่าคอนโดตรงนี้โอ้โหจ่ายทุกเดือน สองพัน ห้าพัน สี่พัน จ่ายทุกเดือนไม่มีบ้านอยู่หาชื่อมาไว้ตรงนี้สักหน่อยเอาเขียนชื่อไว้ตรงนี้ปั๊บประมาณสองปีเอาเท่าแก่ตรงนั้นเขาก็แปดสิบเก้าสิบแล้ว จะกูก็จะตายแล้วไม่รู้มาเก็บทองพันสองพันมันไม่พอใช้ละว่าเดี๋ยวกลัวไม่ได้ใช้เอาเอาขายไปเลยห้าแสนบาทยกไปให้เลยหรือว่าจ่ายหมดเลยหรือว่าไงโอ้โหอันเนี้ยลูกศิษย์อาตมาคนหนึ่งสิงคโปร์นะแกทึ่งมากเลยเรื่องนามบัตรที่ทึ่งนี่เพราะอะไรรู้ป่ะอาตมาบอกให้แกไปปรับนามบัตรปรับอะไรแกปรับปุ๊บเท่าแก่ที่จะ เปิดร้านเนี่ยเอาไปมาไม่อยากจะทำละอยากจะเซ้งให้แกมาเป็นอะไรนะผู้จัดการต่อโหแกก็ตกใจอาจารย์อาตมาไปสิงคโปร์แกมาหาอาตมาเลยเฮ้ยอาจารย์ทำไมแล้วคุณเนี่ยรู้สึกว่าอัศจรรย์มากเลยเอ่อเนี่ยตั้งที่แรกแกเป็นพนักงานพอแกมาทำนามบัตรปุ๊บเนี่ยเฮ้ยเท่าแกจะยกอะไรนะร้านให้ล่ะโอ้แกก็โอ้ยไม่เอาดีกว่าเป็นพนักงานเนี่ยไม่เหนื่อยไม่เครียดดีอยากจะเป็นไม่อยากจะเป็นเท่าแก่เพราะเดี๋ยวค่าชงค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟอะไรเนี่ย อ่า อ่ะต่อไปมาดูทีมงาน ทีมเวิร์ก เมื่อกี้เห็นใครว่า teamwork teamwork อะไรเมื่อกี้ใครถามตอนที่คุณคุณกระเบาพูดอ่ะ
เขาทำคนเดียวเขาทำคนเดียว
อ่า ไง
ก็หมายความว่าทำคนเดียวแล้วก็ใส่ชื่อหรือว่าใส่ ใส่สถานที่
ก็ทีมงานทีมเวิร์กตรงเนี้ยเป็นคล้ายๆว่าทำงานเป็นทีมทำงานเป็น work ถ้าเราไม่มีชื่อสมมติว่าเราชื่อบริษัทไว้ตรงนี้แต่เวลาเราทำงานกันเนี่ยเราจะมีทีมงานทำเราไม่ใช่ทำคนเดียวอะไรเนี่ยนะหรือว่าถ้าเราเอาชื่อเราไว้ตรงนี้เลยชื่อสมมติว่า Thanom pongmia เอาไว้ข้างบนนี่เลยนะชื่อ Thanom pongmia แสดงว่าเนี่ยเราเป็นคนที่สามารถที่จะควบคุมหรือว่าสร้างทีมงานได้เดี๋ยวข้างล่างเนี่ยจะมีตัวอย่างนามบัตรนะเราสังเกต ใครที่ใหญ่ๆโตๆหรือว่าอะไรเขาบางทีเขาจะชื่อไว้ตั้งแต่เจริญพัฒนาจนถึงทีมงานจนถึงมนุษยสัมพันธ์เลยชื่อใหญ่เลยแต่ชื่อบริษัทเนี่ยอยู่ข้างล่างหมดเลยเขาก็เลยมีอำนาจอะไร
ควบคุม
อำนาจควบคุมสั่งได้หมดเพราะอยู่สูงสุดอ่ะนะอยู่บนสุดควบคุมได้หมดสั่งได้หมดชี้นิ้วได้หมดลูกน้องต้องฟังหมดไม่มีใครไม่อยู่ใน control อะไรเนี่ยอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะก็แล้วทำไมเห็นเลขเจ้าหน้าชื่อของเจ้าวาดเนี่ยมันมีนามบัตรมามีเป็น สองพัน แผ่นไม่ได้เอามาโชว์ถ้าเราอยากดูอยู่ตรงนั้นมีของหลวงพ่อวัดท่าตอนเหมือนกันท่านก็ ชื่อท่านก็อยู่แถวบนสุดแล้วก็รูปท่านอยู่ทางนี้อ๋ออาตมาแล้วก็วัดคำประมงเหมือนกันชื่อท่านก็อยู่ข้างบนโอ้อาตมาเลยว่าเอ๊ะหลวงพ่อเนี่ยท่านมีสาขาวัดดูต้องดูมาโดยวัดสวนดอกวัดเชตุพนวัดพุทธมณฑลวัดท่าตอนโอ้มีสาขามีหลายที่เลยอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูแลต้องมีทั้งพระเณรมีทั้งอะไรเยอะแยะเลยคนเป็นหลายร้อยที่ท่านดูแลเออเนี่ยมันเป็นทีมอะไรเนี่ยทีมงานโอเคไอ้เขียวๆไอ้แดงๆนี่พูดหรือยังยังไม่พูดนะไอ้เครียด ไอ้เครียดตรงกลางนี่ทำไมถึงเครียด ตรงกลางนี่เลขอะไร เลขห้าหรือเปล่า บางทีจะเลขห้าหรือว่าเลขอะไรนี่ตรงกลางเนี่ย ทำไมถึงเครียดเพราะว่า สังเกตไหมอะไรๆบางทีมันจะก็มาลงอยู่ตรงกลางหมดนะหรือว่าอะไรเนี่ยตรงกลางนี่เดี๋ยวเครียดคือว่าถ้าใครอยากเครียดก็เอาไว้ตรงกลางได้นะ ก็อยากจะมีอะไรเครียดเครียดเครียดปวดหัวมีอะไรเรื่องปวดหัวนี่เครียดนะ ก็เอาไว้ตรงกลางเนี่ยอันนี้ปัญหาอุปสรรคนะ stress stressing อันนี้
Stress
access stress แล้วก็นี่นะ
Disaster
disaster disaster disaster นี่แปลว่าอะไร อุปสรรคปัญหา
ใช่
ปัญหาเนี่ยใครอยากมีปัญหามีอุปสรรคแล้วก็เอาชื่อไปไว้ตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวตูดร้อนเองเดี๋ยวไปละอ่าอันนี้อ่าอันนี้เคยนะเคยเจอนะมีคนเอาเบอร์โทรไปไว้ตรงนั้นนะอ่าเป็นคนทำธุรกิจอะไรบางทีเราต้องดูว่างานเราการงานหน้าที่เราทำอะไรอ่าบางทีไอ้พวกที่ทำงานอะไรนะเก็บศพอะปเต็กตึงหรือว่าเกี่ยวกับอะไรนะเขาต้องการมีคนมีปัญหาปุ๊บเขาจะโทรไปเก่งตอนนี้แม่ตายพ่อตายเสียตายอุบัติเหตุปุ๊บคนก็ไปละเขาก็ต้องไปละไอ้พวกนี้ก็ต้องการอะไรปัญหาเยอะๆหน่อยใช่ไหมอันนี้คือว่ามีปัญหาไหมคนตายคนเขาต้องไปเคลียร์ไปเลยหรือว่าพวกอาชีพทนายความเนี่ยมันต้องแก้ปัญหาให้คนใช่ไหมมันต้องเอา ก็ไม่แน่นะอาจจะเอาไว้ตรงนี้ได้นะเกิดว่าเขามีใครมีปัญหามาปรึกษาเนี่ยก็โทรมาอย่างเงี้ยนะไม่ใช่ว่าอยู่เงียบๆเพราะว่าทนายทำหน้าที่อะไรแก้ปัญหาใช่ไหมมันต้องเอาปัญหามาอย่างเงี้ยก็ไม่แน่มันบางครั้งเนี่ยใส่อะไรได้มันหรือว่าให้ว่างเลยหรือว่าอะไรมันต้องดูว่าเราต้องการปัญหาหรือไม่ต้องการปัญหา อย่างกับทนายนี่มันเป็นคือว่างานที่ต้องการแก้ปัญหาให้คนใช่ไหมมันต้องคนต้องมาปรึกษามาถามมาเลยก็โทรเข้ามาคนที่มีปัญหาก็ต้องไปหาทนายอ่าแล้วจะขึ้นลงขึ้นศาลก็ไปหาทนายอันนี้ต้องอะไรนะเอาเอาอะไรมาไว้ตรงปัญหา ทนายนี่มีปัญหาแน่หรือว่าเก็บอะไรนะสองหมื่นสามหมื่นแต่ขึ้นสูงขึ้นศาลไม่สำเร็จสักทีหรือว่าอะไรก็อ่านจะไปได้
ถ้าพระอาจารย์
พระอาจารย์ เอาก่อน
อ่า
เอาก่อน
ถ้าถ้าถ้าเป็นอย่างว่าเอ่อพวกเครื่องรักษาพวกอะไรมีสามารถที่จะเอา
แต่มันจะเอา
เบอร์ใส่ตรงโทรศัพท์อาจารย์
นะ
เบอร์
ก็ก็ก็ได้เดี๋ยวจะฟังอาตมาตอนนี้มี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 อ่าบางทีอันนั้นเขายังไม่ได้เรียนรหัสชีวิตนะแต่มาดูปุ๊บบางคนเนี่ยเป็นเปิดร้านหมอนวดแต่เบอร์ไทยตรงนี้มันก็โทรมาละ ฮัลโหล อ่าวันนี้ว่างไหมอ่ามีนวดไหมอ่าคิวจองคิวนะมีนวดอะไรบ้างนวดพิเศษไหมเอ้ยอะไรเนี่ยมีปัญหาเลยเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยคนโทรมาปุ๊บอ่ามีปัญหาคือเขามานวดบางทีเออว่างเออนวดอะไรนวดพิเศษไหมมีนวดตำมาแตงตำมาตรงตำมาตาลมีอะไรอะไรไม่รู้อะไรโอ้โหมีแต่ปัญหาเอ้ยที่นี่ฉันไม่ได้นวดนะอ๋ออะไรว่าปัญหาอ๋อมีแต่คนมาคือว่าเนี่ยปัญหาเออเออก็จะโทรมาบางที โทรมาปุ๊บอ้าวนัดว่าเที่ยงจะมานวดไปมาอ้าววันนี้ไม่ว่างติดงานละยกเลิกเอาว่ายกเลิกไปเอาเราอุตส่าห์ให้ว่างแหละเงี้ยคือว่ามันมีโทรศัพท์มาทีแรกมันมีโทรมาแต่เรายกเลิกไปเราไปคือว่านี่เป็นปัญหาแล้วโทรมากวนๆหรือว่ามาอะไรเนี่ยก็ลองได้นะไม่เชื่อนะถ้าเป็นหมอนวดนี่เราลองจะเจอแบบเซาภาษาจีนว่าเซาเหล่าหรือว่าอะไรนะเออเซาเหล่านี่แปลว่าอะไรเอ่ออะไรนะคือว่าเอ่ออะไรถ้าเป็นผู้หญิงก็โดนอะไรนะโดนอะไรนะ โทรมาเลยนะ ลวนลาม
โรคจิต
อ่าฮะ
โรคจิต
โรคจิตอะไรลวนลามอะไรคุณหมอคะคืนนี้หนูนอนไม่ค่อยจะหลับอะไรนะอะไรนะ เรามาเจอคุณหมอโอ้ตอนนี้โอ้โหแต่กับโอ้โหเตยโอ้อันนี้ใครอยากให้คนไข้มาหาทุกวันทุกวันนะคิดถึงคุณหมอทุกวันก็เธอมาเธอนี่มีปัญหาแน่เลยเดี๋ยวอันตรายเนี่ยเอ้ยอันนี้ยังยังไงก็อย่าไปใส่ก็แล้วกันตรงนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวมีแต่ปัญหาเดี๋ยวโทรมารับไม่ไหวนะ ของเราเนี่ยเอาปัญหาเคลียร์ดีกว่า อ่ะเหลินจี้กวนซี เพราะเนี่ยภาษาอังกฤษยาวๆเนี่ยแต่มาอ่านไม่คล่องสักทีนะเพราะ
Public Public Relations
public public relation public relation วันนี้แต่มามีครูมาเป็นแต่มาแล้วครูภาษาอังกฤษนะ <coughs> แต่มาไม่รู้จะได้กี่คำแล้ว ท่องมาแล้วเป็นสิบครั้งนะเป็นร้อยครั้งเลยยังไม่จำเลยนะ public relation มา เพราะมันยาวมาถ้ายาวๆสั้นๆนี่ได้นะอ่าโอเคมนุษยสัมพันธ์เนี่ยอาตมาเองนะเมื่อก่อนอาตมาไม่ได้เอารูปอาตมาใส่นะเพราะว่าเมื่อก่อนอาตมาเอาโลโก้อาตมาใส่อ่าแล้วบางทีก็อาตมาเอาโลโก้ใส่ข้างหน้านี่ที่เจริญเนี่ยแล้วก็อะไรนะที่อยู่นะตำหนักจักรกระดูกเพื่อสุขภาพหรือว่าตำหนักอ่าอะไรออฟเอเชียอะไรตอนนั้นยังไม่มีปัญหาโออาตมาพอเอเชียปุ๊บเนี่ยอาตมาในแวดวงเอเชียเนี่ยอาตมามีชื่อเสียงเอเชียเนี่ยตอนหลังอาตมาไปหลายๆที่อาตมาเจอนะเจอโดยเฉพาะเจอพระอย่างกับหลวงพ่อท่าตอนหลวงพ่อวัดคำประมงหลวงพ่ออะไรเนี่ยท่านมีรูปท่านเต็มเลยใหญ่โอ้โหหลวงพ่อเนี่ยเอ่ยชื่อหลวงพ่อเจ้าวาดพระเทพพระอะไรเนี่ยโอ้โหมีคนรู้จักหมดเอ๊ะทำไมชื่อท่านมีชื่อมีเสียงเราก็อยากจะลองบ้างเอาชื่อเสียงมีอยากมีชื่อเสียงเลยก็เอารูปเนี่ยเอามาใส่เต็มเลยนะอ่ามีอยู่นามบัตรอันนั้นยังเหลือเป็นสีฟ้าๆให้พระถ่ายที่หนึ่งพันว่าสองพันเลยถ่ายในเมืองไทยพอถ่ายปุ๊บออกสื่อเลยออกสื่อเลย เอ เอส ที วี เราไปดูเนี่ยอมรออนทัวร์ออกสื่อเลย สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยนะออกสื่ออมรทัวร์ปุ๊บเสื้อเหลืองรู้จักตมาหมดเลยเพราะอะไรนะ เอ เอส ที วี เนี่ยเป็นสายเสื้อเหลืองเนี่ยก็คือว่ารู้จักหมดเลยโอ้อาจารย์ถนอมนวดจักระดูกอาตมาแบนเลยติดไปในอะไรนะ YouTube เลยว่าจักระดูกเนี่ยบางทีเราเข้าไปดูบางทีจะเจอนะถนอมนวดสุขภาพหรือว่าจักระดูกอะไรเนี่ยก็นี่แหละบางทีมันเลยก็มันน่าจะเกี่ยวกันทำนามบัตรนั้นไม่ถึงสามเดือนนะออกสื่อออกข่าวออกทีวีเลยดังทั่วในช่องนั้นเลยนะโอเคไหมถ้าใครอยากจะมีชื่อมีเสียงบางครั้งมีชื่อมีเสียงดีไม่ดีไม่ดีเหมือนกันนะเพราะว่าอะไรนะมีลาภแล้วก็อะไรนะเสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศมีสรรเสริญก็มีนินทาเนี่ยมีชื่อมีเสียงก็มีคนนินทาเหมือนกันเนี่ยบางทีก็คนเราเนี่ยแต่ไม่มีชื่อเสียงเป็นไงหาเงินลำบากไหมก็ลำบากอีกอ่ะมันก็จะเอาไงบางทีอ่ะ
เอามีชื่อเสียงดีกว่าค่ะ
ฮะมีชื่อเสียงดีกว่าใช่ไหมเออเห็นไหมนักลงนักร้องดาราแต่คนก็ก็รู้อยู่ว่ามันนี่แต่ก็มีชื่อเสียงจะขายอะไรจะพูดอะไรปุ๊บคนมาฟังอย่างก็ดูถ้าถ้าจะมามีชื่อเสียงเยอะๆเนี่ยมาคอร์สพันเก้าเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่นะมันรู้สึกว่าคนไม่ว่าอาจารย์นี่ไม่ใช่เนี่ยแต่โอ้พอชื่อเสียงดังๆปุ๊บโอ้โหคอร์สหมื่นเก้าเนี่ยโอ้คนยังมาเลยอย่างเงี้ยนะใช่ไหมชื่อเสียงนี่บางทีมีชื่อเสียงแล้วก็เงินทองมันตามมาโอเคมนุษยสัมพันธ์ชื่อเสียงเงินทองเงินทองเงินทองมาไว้ตรงนี้ใช่ไหมช่องเงินทองนี่ก็สำคัญเหมือนกันบ้างบางทีเวลาเราจะไปแนะนำใครนำนำบัตรหรือว่าทำอะไรเนี่ยเราต้องถามเขาว่าเขาต้องการอะไรเราต้องการอะไรสมมุติว่าเรากำลังวัยเรียนอยู่เรากำลังอยู่เป็นนักเรียนเรียนปตรีปโทปเอกหรือเราจะเรียนเอต่อเอกอะไรเนี่ยเราคนเอาเอาชื่อไปไว้ตรงมุมไหนอยากจะให้เรียนสำเร็จได้ปริญญาเอกเลยอ่าต้องเอาไปเจริญตรงนั้นเอาไปช่องเจริญเราจะไม่เรียนเราจะไม่ขาดตอนเราจะเรียนจนให้มันถึงที่สุดเลยจะพัฒนาจนถึงที่สุดเลยแต่บางคนเนี่ยเงินมีแล้วบางคนเนี่ยล่าสุดรุ่นพี่ อันนี้รุ่นเก้าแปดเจ็ดน่าจะรุ่นที่เจ็ดหรือรุ่นที่หกเนี่ย มีคนหนึ่งมาเป็นขายรถถัง รถถังรถอะไรนะรถรถยิงปืนนะรถที่รถที่ไปสงครามอะรถรถถังสงครามรถถังใช่ไหมเสรีอะไรเนี่ยไอชื่อเนี่ยฮะ เสรีสิเสรีสิบริษัทบริษัทเสรีน่าจะไม่ใช่รุ่นเราหน้ารุ่นก่อนเราหน่อยคุณคุณเสรีบริษัทชื่อเสรีบริษัทไทยนะรถเขาทำรถสงครามรถที่แบบว่าเกาะรถเสื้อเกาะรถอะไรเนี่ยโอ้ใหญ่มากรถคันหนึ่งเป็นสิบสิบล้านเลยเนี่ยแล้วก็อะไรนะเขามาถามจะมาว่าอะไรนะอ่าเนี่ยที่จริงเขาขายรถถังได้เป็นสิบสิบล้านเงินทองเขาเดือดร้อนไหม ไม่เดือดร้อนละแต่เขามีปัญหาอย่างนั้นเอ๊ะเพราะว่ามันผิดศีลผิดธรรมหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าขายมันเป็นอาวุธที่แบบเขาไปทำสงครามในอินลงอิหร่านสงครามอะไรนะทางอะไรนะอ่าอ่าทางอิสลามทางนั้นเขายิงกันตายอะไรตายแบบเขาทำมีผิดหรือเปล่าเลยนะเพราะเขาทำเครื่องมือสงครามเนี่ยแต่ที่จริงไอ้เนี่ยมันก็พูดยากจริงๆนะอ่าถ้าเอาพุทธเจ้าเราเนี่ยเขาจะห้ามทำอาชีพเกี่ยวกับพวกขัดสัตว์ตัดชีวิตขายอาวุธขายหยุดขายยาขายอะไรที่ยาพงยาพิษเลยมันก็อยู่ในมันมันใช่ใช่มันไม่ใช่สัมมาอาชีพมันเป็นอาชีพที่ว่าบางทีขายลงขายเหล้าขายบุหรี่เนี่ย เราได้รวยเงินเงินทองเราได้เยอะแต่ว่าบางทีเนี่ยมัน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 ไม่ใช่อาชีพที่ว่าสุจริตอะไรนะบางทีบางคนเนี่ยมามาได้เงินเยอะแต่บางทีมันมีรายจ่ายเยอะเหมือนกันเนี่ยบางทีต้องถามดูว่าต้องการอะไรนะครับตอนนี้บางคนไม่มีเงินนะครับใครใครตอนนี้ไม่มีเงินบ้างน้องยกมือโอ้ไม่กล้ายกมือเลยมีเงินหมดเลยอ่านั่นนั่นคุณพิมพ์มีมีน้อย
มีน้อยครับ
มีน้อยอ่ะมีน้อยก็น้อยจะมีมากอยู่แต่พรุ่งนี้จะมีมากหรือว่าวันที่หนึ่งนี่จะมีมากเลย
ไม่ได้มีกันรางวัลที่หนึ่งนั่งอย่างนี้
วันที่หนึ่ง อ่าที่จริงอ่าตรงเงินทองเนี่ยก็นี่แหละแล้วแต่คนชอบนะอ่าเอาชอบมาไว้ตรงนี้ก็ใครชอบเงินชอบทองใครยังขาดเงินขาดทองก็เอาชื่อมาไว้ตรงนี้อาตมานี่ก็เหมือนกันนะอาตมาก็เป็นพระเนี่ยไม่เคยชอบเงินชอบทองหรอกแต่ก็ <coughs> เอาไว้หน่อยเอาไว้หน่อยเพราะว่ามีเงินเนี่ยถึงจะเลี้ยงลูกเลี้ยงเลี้ยงลูกเลี้ยงศิษย์เลี้ยงอะไรนะเลี้ยงแม่เลี้ยงอะไรได้
บริวาร
แต่ว่าไม่มีก็ป๊บเนี่ยไม่มีเงินก็ มามาแล้วก็ไม่ไหวเหมือนกันนะโอเคนะ ต่อไปความสามารถพิเศษ ความสามารถพิเศษนี่คืออะไร วันนี้รู้สึกจะพูดช้านะดูเวลาจะพอไหมเพราะเวลาเหลือเยอะแยะเพราะว่าเราเข้าแปดโมงครึ่งนะแต่มามีเวลาทั้งครึ่งวันนะจะเรียนเยอะๆนะ อ่าไอ้กล้องดับไปแล้วมั้งเนี่ย
ยังครับ
ไอ้คนที่ไม่มาเรียนนี่อดเลยนะวันนี้เราเรียนไม่เต็มไม่เต็มหน่วยสักทีนะอ่าเสร็จแล้วอะไรนะความสามารถพิเศษคืออะไร ความสามารถพิเศษนี่คือว่าเมนูเมนูสมมติเราทานอาหารเป็นอาหารไทยอาหารจีนอาหารฝรั่งหรือว่าอาหารสี่ภาคหรือว่าอะไร หรือว่าเราทำนวดนี่มีนวดอะไรบ้างนวดเฉลยศักดิ์นวดราชสำนักนวดออยนวดอโรมานวดสวีดิตนวดจักระดูกเราเติมมานวดถนอม มีนวดอะไรบ้างแล้วก็นวดถนอมเป็นไงเดี๋ยวเขาจะถามนะชื่อนี่มันแปลก นวดถนอมเนี่ยเรารู้กันภายในนะแต่เดี๋ยวนานๆไปเขาจะรู้อ๋อมันก็เป็นไคโรแพคติกนี่เองจัดกระดูกนี่เองเลยนะในล่าสุดเนี่ยมีคนลูกศิษย์ที่นอร์เวย์ส่งคลิปมาให้อาตมาใน YouTube เพิ่งออกไปประมาณเดือนตุลาเนี่ยมีมีมีหมอจีนหมออะไรไม่รู้หน้าตาออกจีนๆนะอายุประมาณไล่เลี่ยห้าสิบหกสิบแล้วนะโอ้จัดกระดูกเก่งมากเห็นในคลิปแล้วก็มีคนถามในข้อความข้างล่างไปจัดเนี่ยโอ้โหหมอนี่ดังน่าดูต้องจองคิวสามเดือนถึงสี่เดือนบางทีเนี่ยคิวปีนี้เต็มแล้วต้องจองไปถึงปีหน้าประมาณแปดเดือนโอ้โหคิวยาวเลยไม่รู้เขาเก็บค่าใช้จ่ายครั้งละครั้งละ สองพันห้าร้อย โอ้โหดูสิ สองพันห้าร้อย ไปรักษาก็ก็ก็แก๊กๆเนี่ยที่เราจะไปเรียนพวกนี้นะแค่เขาแค่ไปจัดแค่สิบนาทีแล้วแต่แต่ห้องคลินิกเขาสวยมากนะฮะไปดูไปดูได้ไป search ได้หมอจัดกระดูกเดี๋ยวนี้มันมีเยอะนะโอเคที่จริงไอ้ตรงเนี้ยอ่าก็ใส่อะไรนะใส่ที่กิจการหรือว่าเขาว่าอ่าไอ้ตรงนี้คือว่าอะไรเช่นเนี่ย post นะ
Potential
potential potential potential เนี่ยคือว่าเป็นอนาคตข้างหน้าเราหรือว่าเราอยากให้คนรู้จักว่าเราเรามีความเชี่ยวชาญชำนาญอะไรเราก็ต้องใส่ไปอ่าอย่างอาตมาเชี่ยวเชี่ยวชาญอะไรนวดจัดกระดูกนวดถนอมอ่าใส่ตรงนี้หรือว่าอาตมาเชี่ยวชาญพระรหัสชีวิตยินดีอาตมาใส่ตรงนี้หรือว่าอาตมาอยากจะให้คนเพราะว่ามันจะอาตมาเชี่ยวชาญเยอะเกินไปอาตมาเอาอะไรนะให้เขาติดตามไปใน เอฟ ซี หรือว่าใน Facebook หรือว่าใน ไลน์ หรือว่าอะไรอะไรแล้วแต่คือว่ามีอะไรติดต่อหาข้อมูลในนี้ได้อะไรเนี่ยโอเคไหม
โอเค
เก้าเก้าช่องนี้เราเริ่มเคลียร์หรือยัง
เคลียร์แล้ว
ไม่ใช่เครียดแล้วนะเคลียร์แล้วนะ
เคลียร์แล้ว
ที่จริงเนี่ยพูดง่ายๆเราเรียนกันมาสี่วันไอ้รหัสเนี่ยเอาลืมหมดเลยทิ้งในโอ่งเลยไม่เป็นไรแต่ยังไงไงลองเอานามบัตรนี้ไปใช้สักหน่อยก็แล้วกันบางคนเนี่ยตอนเราเปิดเปิดใจกันตอนคืนสุดท้ายเนี่ยอย่างกับเย็นนี้เดี๋ยวจะคุยกันสรุปกันบางคนเนี่ยโอ้อาจารย์เรียนมาห้าวันเนี่ยโอ้โหวิชาวันสุดท้ายเนี่ยรู้สึกเก็ตที่สุดรู้สึกว่าจะชอบที่สุดเดี๋ยวกลับไปนี่จะไปทำเราลองดูบางครั้งด็อกเตอร์เหมือนกันสมัครเรียนเรียนไปถึงวันที่สี่อ๋อมีติดประชุมนะบินกลับไปพอกลับไปปุ๊บอาจารย์อาจารย์มาช่วยทำนามบัตรให้ให้หมอหนุ่มทำไปก็ทำไปเสร็จแล้วก็ไม่ได้ส่งไฟล์อะไรมาอ่าไม่ไม่ยังทำไม่เสร็จยังไม่ได้ทำนามบัตรเลยล่าสุดนี่มาบอกให้อาตมาช่วยออกแบบให้อาตมาแล้วก็เขียนโครงสร้างคร่าวๆไปแกก็ออกแบบมามันก็ยังดูไม่ดีเหมือนกันนะบางทีเนี่ยที่จริงอันเนี้ยพวกเราเนี่ยไม่ต้องมาให้อาตมาออกนะว่าเรียนไปแล้วออกแบบเองเลยนะโอเคอ่ะอันนี้อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเมื่อกี้เราพูดระบายเอาไปเลย
อาจารย์คะอยากทราบว่าสีพื้นหลังของรูปกับสีพื้นของ
อืม
การ์ดเนี่ยค่ะ
อืม
มีผลไหมคะ
มีสิมีสิ
อ่าฮะ
สีนี่ได้สุดท้ายใช่โอ้ถ้าพูดสีนี่ได้ครึ่งวันนะแต่สีเดี๋ยววันพรุ่งนี้มะรืนนี้เราจะพูดกันที่ที่โน่นนะที่ที่เรื่องนวดนะโอเคต่อไปเรามาดูละเอ๊ะไม่มีภาษาไทยอ่ะอ๋อนี่เป็นเวอร์ชันจีนนะเอ๊ะแต่มารู้สึกว่าจะมีเวอร์ชันไทยอ้าวนี่มาเวอร์ชันอินโดเนี่ยอ่าเดี๋ยวจะเปิดเวอร์ชันใหม่ มันมีหลายหลายเวอร์ชัน เพราะจะมาสอนอินโดบ้างสอนสิงคโปร์บ้างเลย อันนี้น่าจะภาษาไทย เอ๊ะ อันนี้ก็ไม่มี ทำไมเป็นภาษาจีนหมดไม่ใส่เซฟเลย
ถ้าเกิดไม่มีการหาหมายถึงว่าเราใช้เบอร์นี้อยู่แล้วเราถึงแล้วเราแต่เราเก็บเบอร์ไว้
ได้ได้ ได้
ไม่ใช่เบอร์ตัวเราไม่มีปัญหาแต่เราจะเก็บเบอร์เราไว้ แล้วก็ออกเบอร์ใหม่ไอ้เบอร์เก่าที่เราเก็บไว้เนี่ยเราต้องถ้าเราเก็บไว้เราก็ต้องเสียค่าบริการอยู่ใช่ไหม
ไม่เรา
โอเคไม่มีภาษาไทย
เราต้อง
เราต้องจ่ายค่าบริการ
ก็ไม่เป็นไรแต่มารู้สึกว่าเหมือนกับมีภาษาไทยเลยนะ
รายเดือนอยู่ หรือว่าเก็บไว้โดยที่แบบปิดเอาไว้เฉยๆไม่ต้องจ่ายค่าบริการ
โอเค ต่อไป <coughs> มาดู การออกแบบออกแบบเนี่ยมีอยู่ประมาณ
หรือว่าเผื่อวันหน้าเราจะใช้อยู่
เจ็ดถึงสิบแบบเลยนะแบบที่ว่าแบบที่ควรระวังนะแบบที่ควรห้าม
ไม่ไม่มันก็ไม่ได้ไม่ดีไงแต่ปกติ
แล้วแบบแบบไหนแบบดีอะไร เดี๋ยวเราไปเรียนได้นะ เราจะเอาแบบยังไง หรือว่าแล้วแต่เราต้องการ ถ้าเรามีบริษัทมีโรงงานมีอะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะ
ถ้าเราไม่จ่ายค่าบริการครั้งนี้ก็จะเอาเบอร์เก็บไว้ใช่ไหมคะ
อะไรนะ ทำได้นะ
หรือว่ามีวิธีแบบไม่ให้เขาเอากลับไปก็คือต้องจ่ายค่าบริการ
ไปนาน โอเค แบบแรกคือว่ากงจื้อ กงจื้อนี่แปลว่าอะไรนะ ภาษาจีนกงเนี่ยแปลว่าที่ขีดแล้วกันกง กงแปลว่าพนักงาน ลูกลูกจ้าง ลูกจ้างหรือพนักงาน กงแปลว่างานหรือลูกจ้างหรือพนักงาน เหยียนกง เหยียนกง เหยียนกงเนี่ยพนักงานนะ ลูกจ้างอะไรเนี่ย ลูกจ้างนามบัตรลูกจ้างจะออกมาแบบนี้ อ่า เมื่อกี้เห็นแวบหนึ่งไปไหนแล้ว ลูกจ้างมันแปลว่าผู้จัดการ เราต้องเอานามบัตรมาให้ตมานะตมาจะได้วิเคราะห์เลยนะ เดี๋ยวหลังไมค์นี่เดี๋ยวต้อง
อันนี้เขาเป็นเจ้าของ
อ่า นี่เขาเป็นเจ้าของใช่ไหมอ่า อันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่ไม่ใช่นามแบบ ถ้าหมายถึงตรงกลางนี่โล่งๆ ตรงนี้โล่งๆ ตรงกลางมีชื่อมีอะไรเนี่ย อันนี้คือว่าคล้ายๆบอกว่าเป็นนามบัตรกงนะกง มี โลโก้ทั้งชื่อบริษัท ชื่อตัวเอง ตำแหน่ง แล้วก็อะไรนะ ที่อยู่ยาวเนี่ย แต่อันเนี้ยเป็นไงบ้าง พนักงานเนี่ย มันจะทำลูกน้องลูกจ้างเนี่ยมันจะขึ้น